ทุกคน
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't.
อ้าว เอาแล้ว <coughs> เกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะเล่นเปียโนได้ไหมนะ ทุกคน ตอนนี้ครับ ทางหน้าครับ อาภาคประกาศข่าวสดนะครับ ตอนนี้ก็มีไก่ครับกำลังจะโดนถูกเชือดเออ มีคนมารับมีดนะครับ รับคมดาบแทนไก่นะครับ ตอนนี้ไก่ไม่ถูกเชือดนะครับ ตอนนี้ไก่ใส่วิก ไก่ใส่วิกแว่นดำ มามา เอะ วาย อะไรพี่ใหม่ ใครเป็นพี่ใหม่แน่เลย และหลบหลังเสาหลบธนูทำไม หลบธนูทำไม
My name is Jeff.
เฮ้ย เออ เอาไม่ใช่พี่ใหม่เหรอ เอาเป็นกันบ้าง อุ๊ย อุ๊ย แล้วคนเยอะอย่างนี้ด้วย โอ้โห เขามาเป็นอะไรตอนตาคนเยอะอย่างเงี้ย <laughs> พี่เปิ้ลตาย ตาย เฮ้ย มีแทมโบลีน มาสิ เฮ้ย ไม่โดน
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
คนเราอุตส่าห์ได้เป็น murder ทั้งทีอ่ะ เราต้องได้เป็นอีกตาแล้วปะ ใช่ไหม เชื่อสิ ได้เป็นอีกตา หรือว่าจะจริงไหม โอ้ จบแล้ว จบ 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 จบสุดๆ จบมาก จบ จบมากๆ นะ ไม่กอด <laughs> ไม่ ไม่ เขาทำกับผมแบบนี้ไม่ได้ โอ้ยด่านทะเล โอ้โห ด่านหมู่บ้านทะเลทราย โอเอซิส เป็น murder หน่อยก็ได้ อยากเป็นแบบโจรอาหรับอะไรเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เขาฟันอะไรเขาฟันอะไรเขาฟันอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตามมาหรือเปล่า ตามมาหรือเปล่า โอ้ เขายืนทำอะไรกัน ผมว่าผมเห็น จนมาเห็นกับตาจนมาใจมาเจ็บ จนมาเห็นกับตา จนมาเห็นกับตา เฮ้ยโอ้โห สีฟ้ากับสีแดงเงินสู้กัน นักสืบใหม่กับฆาตกรเปิ้ลกำลังสู้กันขนลุกแทนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยยิงไม่โดนครับตอนนี้ทางฝั่งนักสืบยิงไม่โดน เป็นอะไร innocent โอ้โห ดีดี หล่น หล่น มีคนหล่น map แน่เลย ไหนได้บ้างเนี่ย ถึงไหมเกือบถึง เอา ฆ่าผมทำไม พี่ใหม่ทำงี้ได้ไง ไม่ใช่พี่ใหม่พี่ใหม่เป็นได้ไง ทำงี้ได้ไง โกรธมาก <laughs> โกรธ innocent อีกละ โอ้ เฮ้ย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  จังหวะนี้ เออ ร่วง
She was a fairy.
มันเงียบมาก เงียบแบบ เงียบอ่ะมันเงียบแบบ เงียบกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอ่ะทุกคน คือมันเงียบจนน่ากลัวเอ้ย เฮ้ย โห อีที เอ้า ทำไมเรืองแสงสองรอบ ไม่โดนดีด อยู่ด่าน Lone Sane Village เออ ได้เป็นที murder ฆ่ากันดีฆ่าพี่ใหม่ก่อนดีกว่า ถ่ายเก็บไปฮายามา ฮายามา เจอละ สวัสดีฮายา มาเก็บเธอไว้เล่นตอนท้ายๆแล้วกันนะ พี่ใหม่ โดนแน่พวกแกน่ะตายแน่ โอ้โห cooldown นานเกิน นี่ cooldown นานมาก ได้ใช่ไหมคุณนะ จริง อันนี้ อันนี้ผมพูดเลยได้พี่ใหม่อ่ะ คุ้มละ คุ้มแบบคุ้ม เฮ้ย เฮ้ย ผมเห็นแล้ว โอ้โห แล้วคนนั้นมีสองคน You better stop! No, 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 no.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would be wrong.
Oh my god ตายอีกแล้ว